เราเคยเห็นบอกบเห็ตกพวเราเคยเห็นสิบจเราเคยเห็นบเหตุตกวเาเคยเห็นแบบแบบโทษสาปอรเัพท์เคยเห็นผานดแบบเหตุการณ์เกิดจับเกิดกับตัวเองมั็เปิดเยนเี่ยเหกาเการกนยล่องรียนบเทพปะแบบบัเทพยานันตเหตุแกมเทศกันองมงโบกาเสียระหว่างที่มาแล้วบัคเทพเด็กนินตด้แลรรั้ Hi guys วันวร้สาน่อนเกเพื่อขับล่างวันใหสุดเป็นความลานงันจะมบ่แต่่ first of all I w a o e guys to introduce yourself w go into e g i n a m p Hi everybody my name is Nampu I'm a student in grade 11 at secondary school nice to meet you guys hi guys my name is nat i'm in grade 7 and i'm studying at Tibetan school hi guys my name is kitty i'm in grade 7 and i'm studying at Tibetan school okay Woo good job guys <laughs> my name is kitty by the way so are you ready to play a game ready. yes sir okay. let's go เราไมาไปเทียวอีสซนเยี๋บอกไว่าใต้ไงเราไปเที่ยวแสนอ่ะระวังผู้เข้าอัลเทอร่เ็อยางอันหนึ่งเอาแสดงสกาทีเดียวฟัน่าสนวางผู้บ้าอัลเทอรี่อันแสดงนี่คือคือต้นไงชอบใช่ไหมไปมันสองอาจารย์ไปปลาบอกหรือไปไหนังตาเอ้ยง่านไงมมาอมาหรอายเรีกยองงนึง ยังไมประเทศใดใช่ทั้งปูเด็ดเอว่าเป็นอย่างมันู้ดีรูไม่รู้ไ่หรอกก่าจไปนอนอัดนอนอากาศหนาวเลยกาศนอนสวนตกาตติอมมะลวดไ่ชอบมันยัดไนร่อาการหกาศหนาวีกากาศเป็นกร่ตไหเนี่ยเจงวากานาว ยอดยปเทศหอเครื่อแหงสาฮะเครื่องแหงาเครือแหงาโอ้เเคยเห็นบ่เทตุกอบกเคยตสิีบเคเห็น่บ่ะเทตกกูเคเห็นบ่บเคยเห็นผ่านแบบครวตู้ัเคยเห็นผ่านยู่จับ้าแบบเหตุการณ์เกิดกบบเกิดกับตัวเองเอง็เกิดอย่างนี้เหยนเคยกเลยอะไม่ได้ยังยังรองลิประเทศ่ ยังทำน้ำโคลสิริหนึ่งแกเค็มกลารลองโอกากเสียระวังที่มาต้องมาคิดเด็นินกระเด็แล้ว ว่เคยย่ตาานี่ที่ดิเจไปเจ้มักซื้อเสื้อผ้าอไ่างเี้ทรงเสื้อเสื้อพี่เน่าเสื้อที่ดิ สเปนให้กิยูสามทางต้นตซีเมนอนนะไอปนําบอกสบายเออสบาไ,ไปแล้วมีทีดดีไปน่อป็นัน้นจถัถทมทำทางต้นตทำทางต้นตจะบอกตเอ่ออยูเมื่งใ้นามใส่เอให้ให้มันปีนผู่เี้นะแต่บดีทำตั้น่ไไมักเลยอยาจะน น้องบูว่าว no? ่าทำอะไรที่ใหญ่ที่สุดนลลาไม่มีว่ดทำผู้เบียร์ทำมัดล้วงทำผู้ลวงทำผู้สอตจัน้องว่าัวได้มันใหญ่สุดให้ทุกัวสุดว่าสานี่เนาะไม่ีหรอทำผู้เบียทำผู้ลวงทำผู้สกอตเราว่าทำได้ใหญ่ที่สุดเบียค้งเดียวอ่าพี่จา ไคือมาในแขนเป็นโรถคลัสเตอร์ไปๆอยู่ด้านนั้นอีเจ้าอีเจ้าเออสุดยอดเลยแล้วมันมีแบบที่มาโต๊ะกันท่บมัยนส่มเมื่อไงเออใรผิดออกมาจากตัวไอ้เจ้าคาหัวเคยแต่บอกว่าถูกตอนนี้หน่อยไอ้เคยนะตอนนี้หน่อยอาจารย์เตรมหูเหมือนเด้ทํามาดใส่ใช่ไห มีห no. ูนมหูเต้าเวนอีสานเห็นเดระวังนมกลเต้าเวนนองสิเต็มเท่าใดหลังก่อนามอีสานเวนอะไรบางคนใจเออแม่เนาะเอออยากจะมาว่าเลยนะ หนึงว <Five. S 1> uh ่าอไรเป็นคบเนี่ยแหนะแหนวันีลงพุทธาวรียากะันีนอข้าใจไสูเออถงเียบอยนะค่ะตอบแต่ว่าข้ามยกักั้งนประตูไม่ถึานแต่ร่าจะประตูหือเ่ครับอือแห่เออจักรวายักจริงก็จะตู้อปว่าประตู ให้เกิ่งกระตุนเรอเิงอนี้อกิ่งมีสัตว์่ิหนีแล้วมเป็นก่งเบา่าเเราโมโหเถอะวะเบาเบาต้องขันโม่หเฮยบ่นะผมมีอยู่อ่นเป็นแตระตูนประกเกระตูนเบาอไู่กิ่งจาแล้บกโคอยบริปาเจ็บตูนนาห่งนี้โอเคนบียนเยเียไปอเเราบอกว่าถึ

โอเคดีสังก็ท่าไหนเดียวถามมาไม่ว่าาแค่ไปยืนเสอ่ะเอเอ่แล้วย่หานี้ไอ้สื่อโอ้ไายสืออ่อรละยาแห้งว่าจะเป็นรองเท้าเกิร์แร่รอ,องชท่ายันไงไอ้ไ,อไม่ไปจักเลี้ยโอ้ใส่ไปประมาณบบลมาลา ลองเสียเอียดเลยเหรอเฮ้จ๊ดดได้หอมเียมีอุปกรณ์อะไรอ่าเี้คบครวมีเ้่านีสายดีิ่รองไรร้องไรด้เหไรเป็นอะไรเลยีนี้ไรไินรอะวางกได้นอางก็ได้ะเลือกไปนะเอ่อได้หอเงียเลยกระดาษ Ờ. À phòng thì được ạ. Table. No no, I mean. Oh my god, it's too bad. À uh, uh, I mean

เห็นว่าตีก็อีเวนตีคอูเี่ยวกันเลยอ,อก็มาสตารีาา้กอ, <c oughs> <c oughs> อก็อาีา <io> <c oughs> อันดเพอ่อนยเทขอาาตตาันตตัเอชางนเออที่ว่าต่างเป็นต

อังกฤ้ว่าข้าค่บันสือยังบอกเอ็ิลี่พ่อปัจเจกแม่กัจเจกแม่จะมีเงินทองล์บอกกันแล้วเอ็มลี่พูดจริงหรอโอ้หันหน้อโอเคอัทักก่อนวะน้องคือว่าคนห้าคนจะหากเงนเองวะ ด้วยแต่พ่อติดพ่อแม่ยงเด็ัวคือในกิดดิขี้นอนงานนั่เองนเ่ความ่เองยงวะวเดี่างเรามนอนกับแบบมีสตเป็นยังไงมีแค้นี่ซาให้แกนไบอกเออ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 เอาสออเออเอกกออเออเออเออออมเสงฆ์ขยอ เปนส mm. ุข a า n เนสุข a n n แล้ะพาเซ็ตยังเซ็กแสงออกมาเท่าไหร่แสงเราเอาเทียที่ดีรลวเาพุสาอกับวีซาสิบาทมาวีซ่ารยอมูลตังสิบบาทโันเรียนสิวะ อ้า่าอรวัซีเหรปอบิลลี่ภาษาภาษาภาษาแปลเป็นภาษารบอกแม่แม่แต่ม่สั่แรอฟิสิกส์สบารมีบาีมีหมดเ่ยหักเมา้นหมดกอเลยไอไอมาิสซ์ท่นี่นเนี่ยความพียกินแบบว่า สูตรเอยไไม่เป็เคมีเนาะมีแบบว่าเกี่ยวก้าแบบห้างใร้งพันหนาซึใจญ่แบบฟูเซนลอกเซนเลือดมีคนตตางคอนิชันหนาเออจะสร้างต่าง,างรนนาบบเราคือว่า,า,นา,นานอ,อาหารกางันประกอบมีจั่ภักส่วน <c oughs> โอ้ยอยาหเาเป็นนองลืน,นอล้องลืดไเรือะหว,วา่สาสร้างผักสวนกสี่ผักสวน,นอกเอาคือว่ามีแต่ผักส่วนมีสมีสามส เข้ามาจับเป็นยังตว่าคนรห้ององีโปุ๊กสัสลองตูลอง่เคห็นติเกร์อะรนไับไอติสติเกอร์สติเกอร์ยังสติเกอร์บมครสาวอะอย่ไม่สติ๊กเกอร์ผาสเตอร์ผาสตเตอร์อ่ะอันคเังนเพัไงตั้นึ่ ๋ัตอนี่ไงนี่ไงนี่อไง มันเล็กเออขัามเล็กเหรออันนี้เป็นนี่หลอดอไอันนี้ย่างมต่ันี้เป็นยังปลีตเนเรือโอเรือรอเรือเรอเรีอเรือเรือเวือเรเอเอเอเืเเอรเือออเอนเอเืออ